เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน กระผม นายธีดนัยศรีส่อง ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านขี้เหล็กซ้ายดอนแตง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะศึกษาศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม และจบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาเคมีสำหรับครู คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ปัจจุบันอายุราชการ 6 ปี ปฏิบัติหน้าที่การสอนและจัดการเรียนการสอน รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ครับ ในวันนี้กระผมขออนุญาตนำเสนอ สภาพปัญหา ที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ครับ จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กระผมได้วิเคราะห์สภาพปัญหา จากการดำเนินการผ่านกระบวนการ PLC และจากการจัดการเรียนการสอนในปีที่ผ่านมา พบว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ไม่เต็มศักยภาพ และมาตรฐานวิทยาศาสตร์ข้อที่ 1.2 ตัวชี้วัดป 3/1 และป 3/2 ในเรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ มีผลสัมฤทธิ์ที่ควรได้รับการพัฒนา ด้วยเหตุผลดังกล่าว กระผมจึงได้ศึกษาแนวทางการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อที่จะแก้ปัญหาดังกล่าว และให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะจากการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งกระผมได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องอาหาร 5 หมู่ โดยนำรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่นำมาใช้คือ การสอนแบบสืบเสาะหาความรู้หรือ 5E ที่สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือสสวท ได้สรุปไว้ 5 ขั้นตอน โดยมีขั้นตอนการจัดกิจกรรมดังนี้ครับ ขั้นที่ 1 กระตุ้นความสนใจ โดยนักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละ 4 คนจำนวน 2 กลุ่ม หลังจากนั้นร่วมกันทำกิจกรรมทบทวนความรู้เดิม จากรูปภาพสถานการณ์ โดยคุณครูจะใช้ PowerPoint ประกอบการสอนเรื่องอาหาร 5 หมู่ พร้อมกับตั้งคำถามนักเรียนว่า จากสถานการณ์ในภาพนี้ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรเกิดขึ้นบ้าง และร่วมกันสันนิษฐานสาเหตุของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยนักเรียนแต่ละกลุ่มก็จะร่วมกันแสดงความคิดเห็นตามความคิดของตนเอง หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 ขั้นสำรวจและค้นหา ในขั้นตอนนี้จะเป็นกิจกรรมเชฟกระทะเหล็กครับ นักเรียนแต่ละกลุ่มจะส่งตัวแทนออกมาจับสลากโจทย์เมนูอาหาร หลังจากนั้นก็จะปรึกษากันและคิดเมนูอาหาร1มื้อ ให้สัมพันธ์กับโจทย์ที่กลุ่มตนเองได้รับครับ หลังจากนั้นนักเรียนจะมารับตะกร้า เพื่อไปเลือกช้อปปิ้งวัตถุดิบอาหารจากบัตรผ้าบนกระดาน นำมาแปะบนแผ่นป้ายของกลุ่มตนเอง หลังจากนั้นก็จะลงมือศึกษาใบความรู้เรื่องอาหาร 5 หมู่และคุณประโยชน์ เพื่อลงมือทำใบงานที่ 1 ครับ หลังจากนั้นเข้าสู่ขั้นที่ 3 ขั้นอธิบายและลงข้อสรุปครับ นักเรียนแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนออกมานำเสนอผลการทำกิจกรรมเชฟกระทะเหล็กที่หน้าชั้นเรียน โดยคุณครูและนักเรียนจะร่วมกันสะท้อนข้อมูลว่า นักเรียนแต่ละกลุ่มมีวัตถุดิบอาหารครบ 5 หมู่หรือไม่ และร่วมกันแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า กลุ่มที่ไม่ครบ 5 หมู่ ควรจะเพิ่มสารอาหารประเภทใด และเปิดโอกาสให้นักเรียนกลุ่มนั้นได้ไปเลือกวัตถุดิบมาเติมให้ครบ 5 หมู่ครับ ขั้นตอนที่ 4 ขั้นขยายความรู้ คุณครูจะมีการยกตัวอย่างเพิ่มเติมครับ เกี่ยวกับผลของการรับประทานอาหารที่ไม่สมดุล เช่น การรับประทานอาหารในปริมาณที่มากเกินไปและน้อยเกินไป แล้วให้นักเรียนร่วมกันอธิบายและเปรียบเทียบถึงความแตกต่าง หลังจากนั้นก็จะมอบหมายให้นักเรียนลงมือทำใบงานที่ 2 เรื่องคุณประโยชน์ของสารอาหารแต่ละชนิด ส่วนขั้นที่ 5 ขั้นประเมินผลครับ คุณครูมีการประเมินความรู้นักเรียน ผ่านใบงาน มีการประเมินทักษะและกระบวนการ โดยการสังเกตพฤติกรรมรายบุคคล พฤติกรรมการทำงานของกลุ่มจากการทำกิจกรรม และประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในการตั้งใจเรียนรู้และแสวงหาความรู้ของนักเรียน โดยการสังเกตพฤติกรรมครับ จากการที่กระผมได้นำเอาวิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้หรือแบบ 5E นั้น มาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องอาหาร 5 หมู่ พบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องอาหาร 5 หมู่ สามารถอธิบายประเภทและคุณประโยชน์ของอาหาร 5 หมู่ สามารถสืบค้นข้อมูลในเรื่องของประเภทอาหาร และคุณประโยชน์ของอาหาร 5 หมู่ ที่มีผลต่อการดำรงชีวิตได้ นอกจากนี้นักเรียนยังมีความตั้งใจเรียนรู้ มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายอีกด้วยครับ กระผม นายธีรนัยศรีส่อง ขอจบการนำเสนอสภาพปัญหา ที่มา และแรงบันดาลใจไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีครับ